คลาสวันนี้เราจะมาคุยกันถึง นรกอเวจีทำอย่างไรจึงจะหลุดจากนรกขุมนี้ ถ้าพูดตามกฎแล้ว ถ้าไปยังนรกอเวจีแล้วก็เหมือนโดนจำคุกตลอดชีวิต ไม่มีโอกาสได้ออกมาโดนขังอยู่ในนั้นตลอดไปอาจารย์จำได้ว่าในพระสูตรมีกล่าวว่า มีครอบครัวพราหมณ์ครอบครัวหนึ่งมีลูกสาว นางผู้เป็นบุตร บุตรสาวคนนี้เขาได้มีคุณงามความดีเป็นพื้นฐานแต่ชาติปางก่อน ทำบุญเยอะมากและเป็นผู้มีคุณธรรม แต่มารดาของนาง บางครั้งก็คิดดี แต่ส่วนใหญ่แล้วคือไม่เชื่อในพระธรรมและมักจะหมิ่นประมาท ไม่เพียงแค่ไม่ให้ความเคารพแต่ยังพูดไม่ดีแบบนี้ไม่ดีแล้ว ทำไมแม่ของนางถึงตกนรกอเวจี เป็นเพราะว่าหมิ่นประมาทพระพุทธเจ้า อันนี้เป็นบาปหนัก ส่วนลูกสาว นางเชื่อในพระพุทธเจ้าเชื่อในคำที่พระพุทธเจ้าตรัส ว่านั่นคือความจริง ฉันต้องนับถือและนำไปปฏิบัติ นี่คือบุญสัมพันธ์ รวมไปถึงเวลาคนเราเจอหน้ากันเวลาฉันมองเธอแล้วรู้สึกถูกชะตางั้นเรามาเป็นเพื่อนกันเนอะมีความสุขใช่ไหม ที่อาจารย์พูดนี้ก็เหมือนกับเราย้อนไปตอนอายุ หกเจ็ด ขวบระหว่างเด็กๆ หกเจ็ด ขวบ กับคนอายุ สิบเจ็ด สิบแปด หรือ ยี่สิบ สามสิบ ก็เหมือนกัน คือพอมองแล้วรู้สึกเหมือนมีบุญสัมพันธ์ งั้นเรามาเป็นเพื่อนกัน แล้วยังมีแบบฉันไม่อยากเป็นเพื่อนกับเธอเด็กหลายๆคนไม่เลี่ยงที่จะพูดว่าฉันเกลียดเธอ บางคนแค่เจอหน้าก็รู้สึกว่าไม่รู้ว่าตรงไหนเข้ากันไม่ได้ รู้สึกว่าไม่อยากเล่นด้วยไม่อยากคุยด้วย ความชอบก็ไม่เหมือนกัน ฟังคุณพูดก็รู้สึกว่าน่ารำคาญ ดังนั้นระหว่างคนสองคน สมัยนี้เรียกว่าการถูกชะตา คนเราเมื่อมีความศรัทธาเกิดขึ้น เมื่อยุคสมัยของพระพุทธเจ้าพวกเราศรัทธาในพระองค์ ก็เหมือนกับเราสองคนหรือพวกเราหลายๆคนบางคนพูดว่าฉันเต็มใจที่จะนับถือและนำไปปฏิบัติ แค่คุณพูดฉันก็เชื่อบางคนพูดให้ตายก็ไม่เชื่อ แม่ของนางไม่เชื่อ แต่ลูกสาวเชื่ออย่างสุดใจไม่มีข้อสงสัย พระพุทธองค์พูดสิ่งที่ฉันต้องการนั่นคือสิ่งที่ดีที่สุด ฉันเต็มใจที่จะรับ เป็นเพราะว่านางมีความเชื่อเช่นนี้ อาจารย์คิดว่าความเชื่อแบบนี้เมื่อเราลองสืบหาความเป็นมา ก็พบว่าความเชื่อของนางมาจากบุญในชาติที่แล้ว นางทำสิ่งที่คล้ายๆกัน เช่นเธอชอบทำความดี ฉันก็ชอบทำความดีและปกติฉันก็ช่วยเหลือผู้คน พอสะสมนิสัยที่ชอบช่วยเหลือผู้คน ไปเรื่อยๆหลายๆชาติ พอมีชาติที่ได้เกิดมาเป็นมนุษย์ เป็นลูกสาวของพราหมณ์นั้น พระพุทธเจ้าตรัสสิ่งใดนางก็มีความพึงพอใจตรงกับจิตใจของนาง ดังนั้นนางจึงเต็มใจที่จะเชื่อ แม่ของนางไม่เชื่อแถมยังหมิ่นประมาท ลูกสาวเชื่ออย่างไม่มีข้อสงสัยทั้งยังทำบุญถวายทานและปฏิบัติธรรม คำสอนทั้งปวงของพระพุทธเจ้านางปฏิบัติอย่างตั้งใจ
佛陀的教法，他都认真。所以，
ดังนั้นนางผู้นี้
这位婆罗门女，就是婆罗门家的这位女儿呢，因为有这样的大善根
ผู้เป็นบุตรสาวของพราหมณ์ เป็นเพราะว่ารากฐานของความดีอันยิ่งใหญ่
啊，信受奉行。
นับถือและนำไปปฏิบัติ
咱们刚才咱们不是讲，
เมื่อสักครู่เราพูดถึงว่าทำไมนางถึงสามารถช่วยให้
为什么能把这个母亲从无间地狱救出来呢？
แม่ของนางออกจากนรกอเวจีได้
因为她的信
เพราะว่าความเชื่อของนางแน่วแน่มาก
是非常坚定的，因为有这样的坚定的信，
เมื่อมีความเชื่อที่แน่วแน่แบบนี้ก็มีเทวดาอารักษ์มาปกป้องคุ้มครองนางแล้ว
其实已经有护法神来护持她了。今天你坚定的信虽然是刚出的开始，
วันนี้ถ้าคุณเชื่ออย่างแน่วแน่ ถึงแม้แค่เริ่มต้นแต่ในอนาคตคุณอาจกลายเป็นพระพุทธพระโพธิสัตว์
但是可能你是未来的佛菩萨。
ทุกคนก็หวังเช่นนี้
每个人都是有这个希望的，对，
เมื่อนางมีความเชื่อที่แน่วแน่นี้แล้ว
所以他当有了这个坚信的信心之后，
เทวดาบนฟ้าก็จะปกป้องคุ้มครอง
天的神灵自然护。呃，因此呢，
เมื่อแม่ของนางลงนรกอเวจี
他又等他母亲又是到地狱受苦，他母亲做了这些坏事嘛，
เพราะว่าแม่ของนางทำผิด หมิ่นประมาทพระรัตนตรัยก็ต้องลงนรก
诽谤佛法僧众，肯定下无间地狱。
ดังนั้นนางจึงเป็นห่วงแม่ของนาง
所以他忧虑母亲呐，为救母亲出苦海。
เพื่อที่จะช่วยแม่ออกจากทะเลแห่งความทุกข์ ดังนั้นนางผู้นี้ในตอนนั้น
所以呢，婆罗门女呢，在这个时候，
เป็นเพราะนางมีรากฐานของความศรัทธาอยู่แล้ว
因为她有这样的一个深信的根基，
ประกอบกับการทำบุญครั้งใหญ่
又发了这样大的心啊，
ขายบ้านที่ราคาแพงที่สุด
将她的最贵重的这个这个宅子都给卖了，来供养佛法僧啊。
เพื่อมาถวายแก่พระรัตนตรัย
佛陀就帮他处理解决
พระพุทธองค์จึงช่วยแก้ไขคลี่คลาย
化解他们过去形成业力当中的
พลังงานด้านลบความอาฆาตเคียดแค้น ที่ก่อเป็นบาปกรรมในอดีตของพวกเขา
负能量、怨气、恶气，
ช่วยให้แม่ของนาง
才协助将他的母亲从无间地狱救出来，而往生，将他送到了
หลุดออกจากนรกอเวจี และไปสู่สวงสวรรค์
这个天国。
ดังนั้นความเชื่อที่แน่วแน่ของนาง
所以他这种坚信的本身，古代称叫勇
ในอดีตเรียกว่าความห้าวหาญห้าวหาญและเพียรพยายาม
勇猛精进。
คำพูดคำแนะนำของคุณ
你说的话，你知道的方向，我就照着去行，照着去做，
ฉันก็จะทำตามที่คุณบอก ไม่หันหลังกลับไม่เหลือทางให้ตัวเองหันหลัง
我坚决不回头，不给自己留后路，是不是啊？
เรียกว่าเชื่ออย่างแน่วแน่ไม่มีข้อสงสัย
这是绝对的坚信不疑，是吧？
ความศรัทธาของนางก็เหมือนกับการตีเหล็ก
他的信念行都是像打铁一样啊，
ตรงไปตรงมาทำมันจริงๆดังนั้นประสิทธิภาพของการช่วยแม่เลยสูงมาก
就实实在在的，就真去做。所以他救母亲的这个效率是多么高呢？你看，
เดิมทีแม่ของนางอยู่ในนรกอเวจีแล้ว
本来是是吧，在在无间地狱了，哎，结果人，
แต่สุดท้ายก็ไปยังสวรรค์
那我觉得像这个这位妈妈来说的话，哎，就是来成就
อาจารย์คิดว่า เช่นแม่คนนี้ มาเพื่อทำให้ปณิธานของพระกษิติครรภโพธิสัตว์สำเร็จ
地藏王菩萨。就是我这么不信，我也这么恶，
คือฉันไม่เชื่อฉันเป็นคนไม่ดี
哎，
แต่คุณเชื่อใช่ไหม
可是你呢又诚信，对不对？
แต่ไม่ว่าฉันจะไม่ดีแค่ไหนฉันคือแม่ของคุณฉันตกลงไปยังนรกอเวจีฉันจะดูซิว่าเธอจะทำยังไงบางทีแม่ของนางอาจมีความคิดเช่นนี้
但是我多么不好，我是你妈，我就掉进了无间地狱之后，我看你干些啥？啊，也许他妈是这样的一种思维，也许他妈
บางทีแม่ของนางอาจถูกสวรรค์ส่งมาก็ได้
被天神派来，
คิดแบบนี้ทำแบบนี้
他才这么思考，他就这么做的。
แต่สวรรค์ได้ทดสอบการบำเพ็ญปฏิบัติของพระกษิติครรภโพธิสัตว์
可是整个上天考验了地藏王菩萨的修行。
ไม่ว่าแม่จะไม่ดีแค่ไหนแต่ก็ยังเป็นผู้ที่มีบุญคุณที่ให้กำเนิดเลี้ยงดูฉันมาดังนั้นแม่ทุกข์ทรมาน
妈妈无论多么不好，还是生我养我的恩，所以他受罪我不能
จะไม่เข้าไปยุ่งได้ยังไง
不管啊，
คนแบบนี้อนาคตสามารถบรรลุธรรมกลายเป็นพระพุทธเจ้าพระโพธิสัตว์ได้
因为这样的人，他将来能成佛成菩萨呀。但事实如此，
ก็เป็นแบบนี้จริงๆนางผู้นั้นก็คือ
对不对？他就是未来的地藏王菩萨呀，
พระกษิติครรภโพธิสัตว์ในอนาคตกาลจริงๆแล้วพระกษิติครรภโพธิสัตว์บรรลุเป็นพระพุทธเจ้าแล้วเพียงแค่จิตของท่านคิดถึงคุณ
就是这样。地藏菩萨其实已经成佛了，所以当他的意念想到你这个人的时候，你就开始
คุณก็เริ่มเป็นมงคลแล้ว
比如说你现在是贫苦人吧，
ตัวอย่างเช่นตอนนี้คุณเป็นคนจน หลังจากนั้นไม่กี่เดือนคุณก็ค่อยๆร่ำรวย
接下来可能几个月就开始慢慢变成巨富。就是一个人用自己的智慧去赚钱
เมื่อคุณใช้ปัญญาของคุณในการหาเงิน ค่อนข้างยาก
难的，而
แต่ถ้าพระพุทธพระโพธิสัตว์ประทานเงินแก่คุณ
佛菩萨上天哈赐给你财富的时候，那
จะหลบซ่อนยังไงก็ไม่ได้
真的是那那那躲都躲不过去，你就必然
คุณจะต้องกลายเป็นมหาเศรษฐีแน่นอน โลกของพระพุทธเจ้าและสภาวะที่ท่านคงอยู่
佛陀他的境界和他存在的那个状态哈，就几乎等于是
เท่ากับช่วยปกครองจักรวาล
协助主宰着宇宙的状态。
ท่านคือสภาวะที่ยิ่งใหญ่มากๆท่านมีความเมตตาที่ยิ่งใหญ่
它是这样一种巨大的状态，他有巨大的慈悲，他是创造，
สามารถกล่าวได้ว่าท่านคือผู้ที่สร้างแดนสุขาวดี
确切说是创造极乐世界的人。
โลกมนุษย์ท่านไม่ได้เป็นผู้สร้าง
就是人世间不是他创造的，但是极乐世界的天国是他创造的。怎么创造？
แต่แดนสุขาวดีมีท่านเป็นผู้สร้าง สร้างอย่างไรท่านใช้ความคิดอันเมตตาของท่านนั่นเอง
就是他慈悲意念。那么佛能创造这样一个绝对完美
การที่พระพุทธองค์ทรงสร้าง โลกที่เต็มไปด้วยความสมบูรณ์สวยงาม
美好的世界，那么他的生命状态
สภาวะแห่งชีวิตของพระองค์นั้นช่างยิ่งใหญ่จนไม่สามารถจินตนาการได้
是多么的这个无法想象的巨大呢？所以当这样的
ท่านเป็นทั้งพระพุทธเจ้า
又是佛又是个巨神的哈，创造之神的
และเป็นเทพผู้สร้างที่ยิ่งใหญ่
这样的生命，
เมื่อคุณตั้งใจที่จะสื่อสารกับพระองค์สักการะพระองค์
你去认真的和他去相应，去供奉他，向他去学习的时候，那那这个也就是说，他想让你
และเรียนรู้ตามพระองค์ ถ้าท่านจะทำให้คุณร่ำรวย
富贵呀，
พาแม่ของคุณออกจากขุมนรกขุมที่สิบแปด
要让把你母亲十八层地狱救出来呀，是吧？哎，等等，那那都太容易太容易。
ทั้งหมดนั้นเป็นเรื่องง่ายดายมาก และชีวิตที่ผ่านมาอย่างนับไม่ถ้วนของพระองค์นั้น
还有佛陀在若干世的若干世的他的生命之中，哈，
ได้โปรดสรรพสัตว์จำนวนนับไม่ถ้วน
救度众生无边无量，
มากกว่าจำนวนทรายในแม่น้ำคงคา
超过印度恒河的沙子一千万倍。
เป็นสิบล้านเท่า
这么无边无量的众生，这份功德的话，
บุญที่มีนั้นยิ่งใหญ่มหาศาล
太巨大了。所以当这份功德去去解除一个人
ดังนั้นเมื่อบุญนี้ ไปปลดเปลื้องกรรมในอดีตของคนคนหนึ่ง
他的过去的业的时候，
มันช่างแสนจะง่ายดาย
太随便捡块沙子你变成
แค่หยิบทรายขึ้นมาหนึ่งก้อน คุณก็กลายเป็นคนร่ำรวย
那么佛不是富不富的问题，
พระองค์นั้นไม่ใช่เรื่องของความร่ำรวย แต่เป็นเรื่องของความเมตตาอันมหาศาลหาที่สุดไม่ได้
而是无限的无量的慈悲。
พลังงานความเมตตาของพระองค์นั้น
所以他这个慈悲的这个能量，就帮助我们有罪的人
จะช่วยปลดเปลื้อง บาปกรรมในอดีตของเรา
化解了我们过去的罪业，你才能脱离
คุณถึงหลุดออกจากนรกได้ ทำไมคนถึงทำผิดเสมอๆ
人为何会时常犯错呢？
我们作为一个普通的人，而不是神，
พวกเราก็เป็นแค่คนธรรมดาไม่ใช่เทพ ถ้าทำผิดแล้ว
关键是你犯了错，你懂什么叫错，
คุณรู้ไหมว่าอะไรคือผิด อะไรคือถูก
什么叫对吗？这个一念之间
ความคิดเพียงแค่ชั่วขณะก็คือ
就是天地之差，
จะไปสวรรค์หรือนรก
生死差别啊。
จะมีชีวิตอยู่หรือตาย
所以意念特别重要，
ความคิดถือเป็นสิ่งสำคัญ
所以我们的起心动念特别重要。
ดังนั้นความคิดที่ตั้งต้นเป็นสิ่งสำคัญมาก
所有的伤害无非都是来自于什么呢？
ทุกๆการทำร้ายเกิดจากอะไร เกิดจากพิษทั้งห้าในใจ
我们精神中的五毒。
พิษทั้งห้าคือ
精神中的五毒就是贪、
โลภ โกรธ
嗔、
หลงเหลิงสงสัย
痴、慢、疑。
สิ่งที่เข้าใจง่ายที่สุดคืออะไร
最容易理解的是什么？
คือความโลภ
贪啊，贪财、
โลภในทรัพย์สิน โลภในตัณหา
贪色、
โลภในอาหารการกิน
贪嘴，啊，贪的是
โลภในความสบายทางกาย
身体的舒适感，是吧？
โลภในความหอมหวาน
贪的是香甜，
พวกเราไม่ต้องพูดถึงนรกหรอก
咱别说到地狱了，是吧？
คุณดูสิวัยรุ่นสาวๆชอบกิน shortcake ใช่ไหม
你看多少小姑娘喜欢吃个奶油蛋糕，对不对？因为吃吃吃身材
กินจนหุ่นเป็น shortcake
奶油蛋糕，所以你所有的贪婪
ทันทีที่มีความโลภมากเกินไป
一旦过度，就是
ถ้ามีความโลภเล็กน้อยนั่นคือความต้องการพื้นฐาน
适当有一点贪心的感觉是叫基本需求，当一旦过度之后，就往往就是产生了伤害。先是给自己的身体带来伤害，
แต่ถ้ามากเกินไป ก็จะก่อให้เกิดอันตราย เริ่มแรกคือเกิดอันตรายกับร่างกายตนเอง ที่สำคัญคือก่อให้เกิดอันตราย
关键是给其他的众生带来了极大的伤害。还有没有嫉妒心？
ต่อสิ่งมีชีวิตอื่น เกิดความอิจฉาริษยาหรือเปล่า
尤其是和你类似的人好了，
โดยเฉพาะคนที่ระดับใกล้เคียงกับคุณอยู่ดีกินดี
是吧？和你
หรือเพื่อนร่วมชั้นของคุณ
读书同样的人，同有些同样年龄的人
คนที่อายุใกล้เคียงกัน
考上好的大学了，你嫉妒。
สอบเข้ามหาวิทยาลัยดีๆได้ คุณอิจฉาไหม
从女人来说，
ถ้าพูดจากมุมมองผู้หญิง
哎，说原来我这个邻居啊，
เดิมทีเพื่อนข้างบ้านเป็นสาวตัวเล็กๆก็ไม่ได้สวยแต่พอโตขึ้นดันสวยสง่างาม
稍微小妹而已，丑小鸭黑不拉几。你长大之后亭亭玉立，真的美，人见人夸，人见人爱。
สวยแบบใครเห็นก็ชมใครเห็นก็รัก นอกจากสวยแล้วยังมีอีก
长得好还还算罢了，
สอบได้คะแนนดีกว่าฉันสามสิบคะแนน
这考试还比我高三十分，更让我生气了，对不对？哎，生气之后的结果，
ยิ่งทำให้ฉันโกรธใหญ่เลย ผลลัพธ์หลังจากโกรธล่ะ บางคนก็ลงมือทำเรื่องที่ไม่สมควรทำ
有的人下犯人。这为什么说
ทำไมบางครั้งโลกของคุณมันแปลกๆไปหาหมอก็รักษาไม่ได้
有时候你得那个病就怪，你得那个病能治得了？
บางครั้งเกิดจากการฆ่าสัตว์ตัดชีวิต
有很多时候是与杀生，还有不一定是直白的杀生、骗人、
บางครั้งก็ไม่ได้ฆ่าโดยตรง อย่างเช่นการโกหกทำร้าย
伤害、
อิจฉาริษยา
嫉妒啊，
พูดปลิ้นปล้อน
两说是非啊，不孝不孝父母，
ไม่กตัญญูไม่เคารพบิดามารดา
不敬，包括结了婚的对方
รวมไปถึงพ่อแม่ของสามีหรือภรรยา ก็มีบาปเหมือนกัน สิ่งที่ผิดพลาดเหล่านี้ทำในตอนที่คุณยังมีชีวิตอยู่
这个罪过让你在活着的时候，你活着的时候可能没有地狱，
แน่นอนว่าตอนที่คุณมีชีวิตอยู่จะไม่มีนรกใช่ไหม
但是会让你会有时候
แต่จะทำให้บางครั้ง
提前出现惩罚的现象。
คุณถูกลงโทษก่อนกำหนด ดังนั้นโลกแห่งจิตวิญญาณของเรา
所以，我们我们的精神世界内心的这个五毒，
ถ้าไม่ขจัดพิษร้ายในใจทั้งห้า
如果不除的话，
คุณจะไม่มีบาปได้ไหม
你能没有罪？
เพราะการมองดูมนุษย์จากในมุมมองของพระเจ้าคือ
因为对于在于从神的角度来看人哈，
ตอนเด็กๆขโมยยังลบดินสอ
小时候偷铅笔和橡皮，
โตขึ้นมาก็จะกล้าปล้นธนาคารขโมยรถ
大了掏银行偷汽车，
รู้ไหม
知道吗？小时候
ตอนเด็กๆตีผีเสื้อเผามด
什么打蝴蝶灭蚂蚁，
พอโตแล้วก็จะกล้าลักพาตัวคนฆ่าคน
长大之后就敢绑票杀人，因为
เพราะกลัวว่ามันจะกลายเป็นความเคยชินของคุณ
他会让你怕的是你成为一种习惯，
เป็นแบบนี้
是这样的。这佛教育我们要形成一种新的
พระพุทธองค์สอนให้เรามีนิสัยใหม่ ที่มีแนวคิดที่มีเมตตาและจิตใจดี
慈悲善良的思维习惯，
นี่คือคำสั่งสอนที่แท้จริงของพระพุทธเจ้า
那这是佛的真正教导。
การทำความดีสามารถชดเชยความผิดที่ทำไปโดยไม่รู้ตัวได้ไหม
做善事能否抵消因无知犯下的过错呢？
ตามหลักแล้วสามารถชดเชยได้
原则上是能抵，原则上是能抵哈。这比如说哈，
เช่นในตอนที่อาจารย์อ่านนิทาน
在我读故事的时候呢，就是读到一个古代有个官员，那么他呢，
มีขุนนางอยู่คนหนึ่ง เขตพื้นที่ที่เขาอยู่ค่อนข้างแห้งแล้ง
这个地区啊特别容易干旱，
เขาขอให้ราชสำนัก
那他呢向上朝廷向皇上
กษัตริย์จัดสรรเงินให้
要银子，啊，钱啊，也动员本地的农民啊，他们一起，因为他对水利工程特别有研究，
และระดมกำลังชาวนาในท้องถิ่นให้มาช่วยกัน เพราะเขาได้ทำการค้นคว้าเกี่ยวกับระบบชลประทานมาอย่างดี
啊，应该这里修个水，
ว่าควรจะสร้างอ่างเก็บน้ำที่นี่
他把多余这个水呢，我就把它积累存起
เขาเก็บน้ำที่มีมากเกินกว่าจำเป็นไว้
来，哎，
ในตอนแห้งแล้งจำเป็นต้องให้น้ำกับพืชการเกษตรก็จะเปิดวาล์วให้ชาวนาได้ทดน้ำเข้านา
等干旱需要浇庄稼的时候呢，我就放开阀门呢，农民就浇地，
รับรองว่าชาวนาจะมีผลการเก็บเกี่ยวแน่นอน
这样保证农民丰收。
แต่ความสามารถในการก่อสร้างและประสบการณ์ในอดีตมีไม่พอ
但是过去这个施工能力和经验都不足啊，那个山洪爆发起来怎么那么严重？
น้ำป่าไหลหลากรุนแรงมาก สุดท้ายอ่างเก็บน้ำที่พวกเขาสร้างฝนตกมาได้สิบวันอ่างเก็บน้ำก็พังทลายลงมา
结果他们修的水库，水积累到下了十天雨之后给崩塌了，一下就淹死了一百多万人。
ผู้คนล้านกว่าคนจมน้ำตายในชั่วพริบตาเดียวโอ้ยกษัตริย์ทรงโกรธมากและบอกว่าฉันจะฆ่าแกเขาบอกว่าท่านฆ่ากระหม่อมไปก็ไม่มีประโยชน์กระหม่อมเจตนาดี
哎呀，这个皇帝气的时候，我杀了你，说你杀我没用，我是好心。皇帝知道你是个好心，
กษัตริย์ทราบว่าคุณเจตนาดีทรงตรัสว่าแล้วจะชดเชยยังไงล่ะเขาบอกว่าท่านจับกระหม่อมมาก็สิ้นเปลือง
你说怎么弥补呢？说你把我抓起来之后，我就浪费了，
ท่านควรที่จะจัดสรรเงินมาอีกหน่อย
那你应该是再拨点银子，再让修。
ให้กระหม่อมไปซ่อมมัน หลังจากที่กษัตริย์ได้ทำการหารือกับขุนนางทั้งหลายแล้วเห็นว่าเรื่องนี้ถูกต้อง
皇帝经过众多官员一讨论，说这个事儿是对的，到这个好项目
ยังไงก็เป็นโครงการที่ดี
啊，但是这次要改，
แต่ครั้งนี้จะต้องแก้ไข จะปล่อยออกมายังไง
这个怎么样？这次给冲开的，结果那个坝堤呢
สุดท้ายเป็นเพราะเขื่อนกั้นน้ำมันไม่แข็งแรง
太松软太薄，
บางเกินไป
所以这一次加厚，
ครั้งนี้ต้องทำให้หนาขึ้น
而且它的质量要加，
และให้มีคุณภาพดีขึ้น
还容易漏漏洞的地方都提前做好预防。
บริเวณที่รั่วง่ายก็จะต้องป้องกันไว้ก่อน
这一下就给修好了，
ตอนนี้ก็ได้ซ่อมเสร็จแล้ว
这次修的特别
ครั้งนี้สร้างได้แข็งแรงมั่นคงมากราวกับเป็นป้อมปราการ
牢固，固若金汤。那么
ต่อมาช่วงเวลา
接下来让它光彩的时候又来了，就出彩的时候来了。
ที่จะทำให้เขาเปล่งประกายก็มาถึงแล้วความแห้งแล้งตลอดสามปีโชคดีที่มีน้ำจากอ่างเก็บน้ำนี้ทำให้อำเภอพื้นที่รอบๆได้ทดน้ำเข้านา
人家三年干旱，幸亏这个水库积的水啊，给周围的县都放水浇地浇地。这三个干旱的县
อำเภอสามแห่งที่แห้งแล้ง
比旁边的县要富得多，
ร่ำรวยมั่งคั่งกว่าอำเภอที่อยู่ข้างๆเสียอีกพวกเขาต้องทนหิว
他们都挨饿，
แต่อำเภอนี้ยังมีเสบียงอาหารให้ทานผลการเก็บเกี่ยวดี
这个县还有粮食就丰收了，就又多救了一百多人，就救了三四百万人。哎，
ได้ช่วยเหลือชีวิตผู้คนกว่าสามถึงสี่ล้านคน เมื่อผลงานนี้สำเร็จ
这个功和过呢，
นอกจากจะได้รับการชื่นชมจากกษัตริย์แล้ว
除了得到皇帝嘉奖之外，等他死了之后，
เมื่อเขาตายพญายมก็พิจารณาตัดสินเขา
阎王爷就判他，啊，
บอกว่าคุณทำคนจมน้ำตายไปล้านกว่าคน
说你淹死了一百多万人。
เขาบอกว่าท่านพญายม
说阎王爷，我还救了很
แต่ผมช่วยคนอีกมากมายเลยนะ
多，啊，说那怎么判呢？
แล้วจะตัดสินยังไงล่ะ
呃，这样吧，
แบบนี้แล้วกัน เพราะคุณมีเจตนาดี
但是因为你的心是好的，你是为了救助众，但是你确实因为
คุณทำไปเพื่อช่วยเหลือผู้คน อันที่จริงคุณไม่ใช่ผู้เชี่ยวชาญทางชลประทาน
不是一个水利专家，呃，也毕竟死那么多人，
มีคนตายไปตั้งมากมายยังไงก็ต้องตกนรก
所以你就关
อยู่ในนรกก่อนสามปี
先关你地府的三年
จากนั้นค่อยขึ้นสวรรค์
之后，上升到天堂，你救了那么多的人
คุณช่วยเหลือคนมากมายขนาดนั้น
啊，所以这个判决特别好。
การตัดสินแบบนี้ดีมาก
所以在地狱关三年完了之后，
อยู่ในนรกสามปีพอเสร็จแล้วก็จะกลายเป็นแสงรัศมีที่มีเกียรติ
荣耀的化为一道光，要上天堂，
และขึ้นไปเป็นเทวดาอยู่บนสวรรค์
啊，就成为天人。
แต่ถ้าเปลี่ยนเป็นวิธีการแก้ปัญหาของการปฏิบัติตามหลักพระพุทธศาสนาบางครั้ง
但是修佛法哈，换说解决的方法，修佛法往往有的时候本来应该关的那个时间，还会给你减掉，是不是？
อาจจะลดระยะเวลาที่ต้องอยู่ในนรกให้คุณก็ได้ ใช่ไหมมีความตั้งใจดี
发心不错，为啥修佛？
ทำไมกัน จะบอกว่าพระพุทธเจ้าใช้สูตรโกงหรือลำเอียงงั้นเหรอ
难道说佛也走过后门，也有偏激吗？不是，
ไม่ใช่
因为修了佛这个人哈，就变成慈悲慈悲的人，
เพราะคนที่ปฏิบัติตามหลักพระพุทธศาสนา ก็จะเป็นคนที่มีจิตใจเมตตาจะไม่ทำร้ายอีกต่อไป
从此再也不会伤害。哎，所以
ดังนั้นผู้ที่ปฏิบัติตามหลักพระพุทธศาสนาก็จะได้รับการลดโทษเป็นพิเศษ
修佛者容易特别容易得到轻。
เป็นคนดีมีเมตตา
做一个慈悲的人，好人，还为你过去伤害过的众生
ยังต้องไปจุดตะเกียงทำบุญขอพรให้พุทธรัศมีปกแผ่ให้กับสรรพสัตว์ทั้งหลายที่คุณเคยทำร้ายในอดีต
去点灯啊，做功德呀，求佛光普照，他们解脱不怨你，你才能升华。
พวกเขาหลุดพ้นไม่อาฆาตคุณคุณถึงจะยกระดับตนได้แต่ถ้าพวกเขาสวดมนต์รัดหัวคุณด่าและสาปแช่งคุณ
他们在那都在念着你的紧箍咒，都在骂你，都在诅咒你，能不把你能不把你抓进地狱吗？
จะไม่จับคุณลงนรกได้เหรอ
因为很多人就说
เพราะมีหลายคนบอกว่าฉันไม่เคยฆ่าคนและไม่เคยทำร้ายคนด้วย
我没有杀人，还没有害过人，但是你在人家诅咒的时候，你斤斤计较的时候，
แต่ตอนที่คุณสาปแช่งคนอื่น คิดเล็กคิดน้อยทำร้ายแล้ว
就是伤害之后，你自己没以为
แต่ตัวคุณคิดว่า
像人间重罪的那种，
คุณไม่ได้ทำบาปหนักอย่างเช่น
说我绑票杀人之类的，你当然不做那个，
การลักพาตัวฆ่าคน
但是你平时的伤害
คุณไม่ได้ถือว่าการทำร้ายในเวลาปกติเป็นการทำร้าย
是没没有当做。所以真正的就我们要能够解脱哈，
เพราะฉะนั้นหากเราต้องการหลุดพ้นอย่างแท้จริง
一定要学着
ต้องเรียนรู้ที่จะ
有个入手处啊，
อย่างแรกคือจะต้องสำนึก
一定要叫悔过。悔过这个概念就像忏悔的感觉哈，
แนวคิดของการสำนึกคืออะไรก็เหมือนกับการสำนึกผิดยอมรับว่าฉันทำผิดไปแล้ว
承认我错。
อย่างที่สองก็คือจะไม่ทำผิดพลาดอีก
第二个就是以后不再犯，啊，还要要求自己不再
จะต้องบอกให้ตัวเองไม่ทำผิดอีกแบบนี้
要这样子，
และกับคนที่ยังมีชีวิตอยู่
还要对活着的人，比如你杀害过的人，
เช่นคนที่คุณเคยทำร้ายก็ต้องไปขอโทษเขา
你还给人道歉，道歉之后
พอขอโทษแล้ว คุณก็ต้อง
说你还要，
เช่นให้ของขวัญในวันเทศกาลไปเยี่ยมเยียน
比如说就是给礼物呀、看望啊、
ให้ซองแดงวันปีใหม่เป็นต้น
过年的红包啊等等，
คุณต้องมีมนุษยธรรมและมีมารยาทขอให้คนเหล่านั้นเข้าใจและให้อภัย
你要有人情礼节上求得那些人理解和宽容，
ต้องทำแบบนี้เข้าใจไหม
知道吗？
ดังนั้นต่อให้เป็นคนอารมณ์ร้ายมากแค่ไหนก็คงไม่ไปตีคนที่มอบของขวัญให้ด้วยใบหน้าที่ยิ้มแย้มใช่ไหม
所以就是哪怕脾气再大的人，也不会惩那个笑脸，是不是啊？一般都不乐意惩罚
คงไม่ไปลงโทษคนที่มาขอโทษ
来道歉的，知道吗？哎，有礼节道歉的人一般都会。
ถ้ามาขอโทษอย่างมีมารยาทปกติเขาก็จะให้อภัยคุณ จะชดเชยในความผิดที่เคยฉ้อโกงได้อย่างไร
如何弥补诈骗的罪过？
ถ้าคุณไปฉ้อโกงทรัพย์
如果你诈骗这个钱财嘛，通常诈骗就是钱财啊，
ปกติจะฉ้อโกงเงิน
诈骗钱财你一分不能留，
ฉ้อโกงเงินมาแล้วคุณห้ามเหลือไว้แม้แต่บาทเดียวเพราะคุณใช้จ่ายฟุ่มเฟือยไปส่วนหนึ่งแล้ว
因为你已经花掉挥霍了一部分，你一定要
คุณจะต้องนำมันไป
把它，一个是还给过去
คืนให้กับผู้ที่คุณเคยไปหลอกไว้
被骗的这些失主、这些受害者，
คืนให้กับพวกเขา
要还给他们。比如说你
เช่นคุณหลอกเงินเขามาหนึ่งล้าน
诈了人一百万，你至少给人家一百二十万，
อย่างน้อยคุณต้องคืนเขา หนึ่งจุดสอง ล้าน
你要还给人家啊。还有很多剩余的之后，说我确实找不到人，我真的是忘了，也记不清楚怎么办呢？
ต้องคืนให้เขา ถ้ายังเหลือเงินอีกมาก หาคนจะคืนไม่เจอจริงๆ จำไม่ได้แล้วไม่แน่ใจทำยังไงล่ะคุณก็ต้องนำไปบริจาคให้มูลนิธิจริงๆ
你要捐给真正的、真正的慈善机构，不能留在
ห้ามเหลือไว้ใช้ในครอบครัวหรือลูกหลาน
呃自用或者留给后代，
ห้ามเด็ดขาด
坚决不行。还有说我假装孝顺，我只给我父母买套房给吧，
หรือแกล้งทำเป็นกตัญญูซื้อบ้านให้พ่อแม่สักหลังได้ไหม
坚决不行。
ยังไงก็ไม่ได้
你给他买那套房，还不如修个坟，
สร้างที่เก็บศพยังจะดีกว่าซื้อบ้านให้เขาอีก เป็นปัญหาใหญ่เลยไม่เป็นสิริมงคลสุด
真的非常麻烦，那是非常的不吉祥。
ๆ หากเป็นเงินที่ไม่ได้มาอย่างถูกต้อง
所以凡是这种来路不正的钱哈，
เมื่อสักครู่เราพูดถึงการฉ้อโกง
你像就刚才诈骗，那小偷呢
และพวกขโมยล่ะเหมือนกัน
一样，因为这个不是真正通过你真正的劳动所获得的那个价值回报呀，对不对？
เพราะมันไม่ได้เป็นผลตอบแทน มาจากการทำงานหนักของคุณ ใช่ไหม
它会出问题。
มันจะเกิดปัญหาได้
所以你把这个钱
ดังนั้นเงินจำนวนนี้
一个是还回去，
คุณต้องเอาไปคืนหรือไม่ก็บริจาค
一个是捐出来，
เก็บไว้ไม่ได้
不能留，留留的结果会有祸害。这个就是
ถ้าเก็บไว้จะเกิดหายนะได้ จะต้องทำบุญเพื่อการกุศลเท่านั้น
这涉及做这个慈善的功德行为啊，很多内容哈，
เริ่มแรกสำนึกผิดก่อน
呃，比如说先是有了忏悔呀，在佛经的时候，他那个
จุดตะเกียงต่อหน้าพระพุทธองค์
这个道场修建要供养啊，呃，哪里有大灾难的时候，你要
หรือทำบุญสร้างสถานปฏิบัติธรรม ที่ไหนเกิดภัยพิบัติ ก็ช่วยออกเงินออกแรงซื้อของส่งไปช่วย
出钱出力买东西去救济穷人啊，
หรือซื้ออาหารเข้าไปช่วยดูแล
甚至是一些这个这个无依无靠的。
孤独老人那里去买吃的，去帮他伺候啊，
คนแก่ที่โดดเดี่ยวไม่มีที่พึ่งพิงเหล่านั้น
要当自己亲娘去伺候等等的，
เหมือนกับที่ดูแลพ่อแม่ของเรา ทั้งหมดคือการทำบุญลดบาปกรรมทั้งนั้น
这都是在给你做功德，都在消业呀。
เป็นสิ่งที่มีความสิริมงคลมาก
哎，对，这个是特别吉祥的。
ทำอย่างไรจึงจะได้รับการให้อภัยจากผู้ที่จากไปแล้ว
怎样做才能得到往生者的谅解？
พวกเราเป็นแค่คนธรรมดา
我们作为普通众生啊，往往有很多伤害，
บ่อยครั้งเราทำร้ายคนอื่นโดยไม่ใช่ทางตรง
有很多是不是直白的伤害。
เมื่อสักครู่เราได้ยกตัวอย่างไปอย่างเช่นลูกสะใภ้ที่ไม่รู้ความ
我们刚才举例来说，比如说一个不懂事的媳妇和婆婆吵架，
ทะเลาะกับแม่สามีทำให้แม่สามีโกรธจนตาย
给婆婆给气死了。完她老公骂她，
เมื่อสามีมาด่าทอภรรยาก็ตอบว่า
她说：“ 你看我骂别人也没气死，骂我领导他也没气死，
ฉันด่าคนอื่นเขาก็ไม่ได้โกรธตายด่าเจ้านายเขาก็ไม่ได้โกรธตายนี่แม่ของคุณนั่นแหละภูมิต้านทานต่ำร่างกายก็ไม่ค่อยแข็งแรงหัวใจก็ไม่ค่อยดีพอโมโหทีก็หยุดหายใจ
但你妈就是抵抗力比较弱，就身体不太好，心脏不太好，一生气气儿去了，最后救不了就死了。
สุดท้ายช่วยไว้ไม่ได้ก็เสียชีวิตก็โทษว่าเป็นเพราะร่างกายไม่แข็งแรงไม่ใช่เพราะตนด่าแต่ที่จริงแล้วถ้าคุณไม่ด่าเขาจะมีชีวิตได้ถึงเก้าสิบเก้าปี
他就怨他这个身体，他身体他不是我骂，但事实上呢，如果你不骂，人家能活到九十九；如果你一骂，就六十五就死了。
พอคุณด่าสุดท้ายเสียชีวิตตอนหกสิบห้าเมื่อไปถึงท่านพญายม
到了阎罗王那里去，当入五无间地
ตอนที่จะเข้าไปนรกอเวจีทั้งห้าด้วยความผิดเรื่องเล็กๆไม่ว่าจะตีเธอตายโมโหจนตายหรือโกหกจนเธอตาย
一小犯上，不管打死他、气死他，还是骗死他，一样入无间地。
ก็ตกนรกอเวจีเหมือนกันผู้ที่ทำโทษหนัก
凡是入无无间地狱重罪者，
เมื่อเข้าไปในนรกอเวจีทั้งห้า ก็จะเกิดที่ว่าประหารเก้าชั่วโคตร
通常会有点有点叫什么呢？叫叫做株连九族，不一定把你九族人都给杀了，
อาจจะไม่ใช่การฆ่าคนทั้งเก้าชั่วโคตร
但是都受连累，
แต่จะเดือดร้อนไปทั้งหมดโดยเฉพาะลูกหลานของคุณ
尤其是你的后代。我们之前就讲过，
เมื่อก่อนเราเคยพูดว่าถ้าบิดามารดาอยู่ในนรก
如果作为父母亲到了地狱道之中，啊，在那深受折磨的，关在地狱的监狱之中的时候啊，那
ได้รับความทุกข์ทรมาน ลูกหลานก็จะไม่เป็นสิริมงคลจะมีปัญหา
你的后代不吉祥，就出问题，而且特别容易
โดยเฉพาะอาจเสียชีวิตตั้งแต่อายุอย่างน้อยเป็นต้นด้วย
夭折呀等等的那些
ปัญหาใหญ่เหล่านั้นก็จะเกิดขึ้น
大麻烦就会产生，
ดังนั้นมันจะเชื่อมโยงกับความสัมพันธ์ทางสายเลือดของคุณ
所以它会连带给你的与你有血缘关系和你在一起过日子的
และคนที่อยู่ในชีวิตของคุณ คนที่มีสายเลือดเดียวกันและเกี่ยวพันกันก็จะเดือดร้อนไปด้วยหมด
血缘和亲近的人都会受连。你要做大功德，
คุณต้องทำบุญกุศลครั้งใหญ่
要为他点灯念佛，
ต้องจุดตะเกียงสวดมนต์ให้เขาใช่ไหม
是不是啊？
หรือหล่อพระพุทธรูปทองก็ได้
甚至是铸佛金身等等的，你要替他做那功德，他才不抱怨你。
คุณต้องทำบุญแทนเขา เขาถึงจะไม่โทษคุณและในบ้านจะต้องบูชาและหาเวลาว่างสวดพระกษิติครรภสูตร
还有呢，家里头供奉和抽空诵读地藏经，
จะช่วยเพิ่มพลานุภาพปัญญาและขับไล่สิ่งอัปมงคลให้แก่คุณ
本身都是给你增长威力、智慧，也辟邪气的啊，是这样的哈。
เป็นแบบนี้ อาจารย์ออกแบบหนังสือเล่มนี้มาให้สะดวกต่อการอ่านและใส่ไว้ในกระเป๋า
所以我设计的这个书呢，就是特别方便于就是阅读和和带在装在包包里，在哪里容易阅读用。
ไม่ว่าจะอยู่ไหนก็หาเวลาอ่าน
除了自己阅读
นอกจากจะอ่าน
和镇宅之外呢，
คุ้มครองบ้านเรือน
还收藏之外，
หรือเก็บสะสมแล้ว
就是建议你将来你们能够推荐让别人读，这个功德就大了。
ก็แนะนำให้คุณไปแนะนำให้คนอื่นอ่านด้วย แบบนี้ได้บุญเยอะมาก
这是度人的功德啊，
เป็นบุญในการช่วยเหลือผู้อื่น
能够劝人读地藏经，
สามารถพูดให้คนมาอ่านพระกษิติครรภสูตรได้นั้นเป็นบุญที่ใหญ่มากๆหนี้ที่เราติดเอาไว้ก็อาจจะหมดอย่างรวดเร็ว
那这功德是巨大的。呃，就是说可能我们欠那个债就还的就快了，啊，所以
ดังนั้นการช่วยเหลือให้ผู้คนได้เรียนรู้พระพุทธศาสนาอ่านคัมภีร์ทำความดี
度人学，度度人读经，度人行善，还度人上网来听我讲课，我觉得这是功德巨大呀。所以你要
และช่วยให้คนอื่นได้มาฟังอาจารย์บรรยาย ล้วนเป็นบุญที่ยิ่งใหญ่ทั้งสิ้น คุณต้องตั้งใจให้ตัวเอง
好好的你自己，还要请你的
ให้ลูกๆที่ไม่ค่อยได้ดั่งใจ
甚至不太顺心的孩子、亲戚，
ญาติพี่น้อง
还有你的好朋友，
เพื่อนสนิทของคุณ
让他们来听
ให้พวกเขามาฟัง
啊。现在地藏菩萨给我们讲清楚，
พระกษิติครรภโพธิสัตว์ก็ได้พูดชัดเจนแล้วพระพุทธองค์ได้ชี้ทางสว่างให้แก่เราแล้ว
佛给我们指了一条明路，所以我们就
ดังนั้นเราจะต้องเชื่อไม่มีข้อสงสัยแค่นำไปปฏิบัติตามก็พอแล้วพวกเราก็จะสามารถหลุดพ้นได้
深信不疑，照着去做就好吧，我们就能得解脱。